สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่ จากแม่หมอพลังบวกแม่หมอความสุขนะคะวันนี้จะมาส่งความสุขให้ทุกคนก่อนเข้านอนกันนะคะทุกคนบางท่านก็นะคะยังอยู่นอกบ้านอยู่ใช่ไหมคะดินเนอร์อยู่นอกบ้านนะคะก็ดูคลิปแม่หมอไปเพลินๆนะคะวันนี้นะคะค่ำคืนนี้นะคะก็นะคะ อยากจะส่งทุกคนเข้านอนนะคะแล้วก็เรายังไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อคลิปนี้ยังไงดีนะคะก็เลยจะให้ไพ่สองกองนี้เป็น นะคะนำทางให้เรานะทุกคนเลยนะคะว่า ท่านอยากบอกอะไรหรือแนะนำอะไรแล้วแม่หมอถึงจะ นำไปตั้งเป็นหัวข้อนะคะ ขอบคุณทุกคนเลย นะคะอย่าลืมนะคะในร้ายมีดีในดีมีร้าย ไม่ว่าช่วงระยะเวลาต่างๆที่คุณเจอมานะคะมันคือบทเรียนที่ดีที่สุดนะคะแล้วก็ประสบการณ์ที่ดีที่สุดด้วยนะคะ ให้ทุกคนนะคะเพ่งมาที่ไพ่สองกองนี้เลยนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ทุกท่านนะคะช่วยมาเปิดไพ่ในสิ่งดีๆให้กับนะคะ ทุกคนที่เป็นเจ้าของคลิปนี้มาดูไพ่นะคะขออนุญาตค่ะ นะคะ ฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะช่องความสุขทาโร่นะคะของแม่หมอด้วยนะคะค่ำคืนนี้นะคะเป็นค่ำคืนวันนี้เป็นวันที่นะคะ27แล้วใช่ไหมทุกคนนะคะวันเสาร์นะคะมานะคะ โอเคมาดูตัวตนของทุกคนก่อนเลยอุ๊ย เปิดออกมาก็ราชินีถือเหรียญ คุณจะมีโชคนะคะ มีคนมามอบสิ่งดีๆให้ราชินีถือเหรียญแล้วก็เด็กนะคะถือถ้วยนะคะเป็นนิมิตหมายอันดีนี่คือไพ่บ่งบอกว่านะคะ คุณจะมีโชคแน่นอนนะคะต่อค่ะ รางวัลนะคะบางคนจะได้รับรางวัล รางวัลอะไรเอ่ยขอไพ่ ทุกคนอุ๊ย ค่ำคืนนี้มาส่งให้ทุกคนฝันดีใครๆก็อยากมีโชคมีลาภใครๆก็อยากเป็นเศรษฐีใช่ไหมคะ ไพ่แห่งความมั่งคั่งร่ำรวย10เหรียญทุกคน10เหรียญมันจะอะไรดีขนาดนี้นะคะ มีโชคมีลาภการงาน Page of Wands นะคะ เด็กถือไม้เท้าคือความเจริญรุ่งเรืองการตั้งตัวได้นะคะ ในการทำงาน3ไม้เท้าและเป็น3ไม้เท้ามีกิจการใหม่ๆเข้ามาขยายโอกาสให้ตัวเอง อาจจะขยายโรงงานหรือว่าผลิตสินค้าใหม่ก็ได้นะคะ เดินทางออกไปสู่จุดที่รู้สึกว่าไม่มีความสุขนะคะ ให้คุณเดินออกมาจากนะคะ หรือเดินออกไปหาสิ่ง passion ที่คุณชอบนะคะ ที่คุณคิดว่าเฮ้ยนี่แหละมันเหมาะกับฉันอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ แม่หมอขอจัดก่อนนะคะ มันเหมาะกับฉันเดินไปเลยค่ะ ข้างหลังล่ะ ความคิดมากคิดเยอะ Devil ความสุขการรอนะคะ ไม่เป็นไรทุกคนนะคะ ทุกคนก็ต้องคิดมากอยู่แล้วแหละ บางคนหาทางออกไม่ได้นะคะ อย่าลืมว่านะคะ ทุกอย่างมีเข้าก็ต้องมีออกนะคะ ไม่มีใครขับรถแล้วติดไฟแดงตลอดหรอกค่ะนะคะ เมื่อมีไฟแดงก็ต้องมีไฟเขียวใช่ไหมทุกคน เพราะฉะนั้นอย่าคิดมากไปเลยนะคะ ราชินีนะคะ ถือถ้วย คุณเป็นคนที่นะคะ ตรงกับ7ถ้วยเลยนะคะ เป็นธาตุอะไรก็ได้นะคะ ทุกคนนะคะ คุณเป็นคนที่นะคะ มีความนะคะ เป็นเพศแม่สูง นะคะ อ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ แล้วก็นะคะ รักทุกคนเลย เป็นคนมองโลกในแง่บวกนะคะ เป็นคนจิตใจดีมาก ถ้าเป็นแม่คนก็แบบ1เหรียญนะคะ คุณเป็น โทษทีค่ะ เด็กถือเหรียญนะคะ คุณเป็นคนที่นะคะ แม่หมอพะวงกับคำว่านะคะ มากเกินไปขอโทษนะทุกคนอาจจะแบบ กลัวใช้คำเปลืองอะนะคะ Page of Pentacles เด็กถือเหรียญนะคะ เด็กถือเหรียญก็คือคุณเป็นคนหาเงินเก่งมากนะคะ หาเงินตั้งแต่เด็กเลยนะคะ เป็นคนที่ชอบหาเงิน ยิ่งได้เงินยิ่งชอบนะคะ สิ่งเดิมๆเก่าๆจะกลับมารักหรือรักครั้งใหม่ก็ได้งานเก่าๆคุณเอามารีโนเวทก็ได้นะคะ หรือถ้าเป็นรักก็ The Emperor นะคะ ความมั่งมีสีสุขถ้าเป็นผู้ชายนะคะ คุณจะมีความสุขมากยิ่งขึ้น ความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ สิ่งที่หวังจะไม่เป็นดังหวัง บางทีคุณอยากได้อะไรอยากได้เงินจำนวนนี้แต่คุณไม่ได้คุณอาจจะได้งานที่มันดีเพื่อที่จะสร้างอนาคตของคุณ <gasps> มันร่วงลงมานะทุกคน10 เหรียญเห็นไหมบางทีนะบางทีอ่ะคุณอาจจะอยากแบบถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอันนี้สมมุตินะคะ สมมุติว่าคุณอยากถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะคะ คุณอยากได้30 ล้านแต่คุณไม่ได้ซื้อนะคะบางไม่ได้ซื้อเขา30 ล้านกี่ใบก็ไม่รู้นะคะคุณอาจจะได้เป็นแบบว่าอาจจะถูกแจ็คพอตอะไรอย่างเงี้ยเดานะคะเดาแต่นี้คือความสุขการได้แต่งงานเฉลิมฉลองมีทุกสิ่งทุกอย่างหรือคุณอยากถูกลอตเตอรี่หรืออะไรก็ตามนะคะแต่คุณไม่ได้ถูกลอตเตอรี่คุณจะมีสมบัติอะไรเข้ามาหาคุณแน่นอนนะคะเพราะอันแรกมันขึ้น10 เหรียญ10 เหรียญมาพร้อมกับนะคะ10 ถ้วย เป็นไงล่ะ เปิดอีก เปลี่ยนแล้วนะคะดวงตาที่3ของคุณเปลี่ยนแล้วนะคะ The Temperance นะคะดวงตาที่3ของคุณเปิดแล้วมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงได้รับตำแหน่งใหม่ได้งานใหม่ได้บริษัทใหม่สิ่งที่คุณปรารถนามีการเปลี่ยนแปลงถ้าไม่เปลี่ยนแปลงโยกย้ายบ้านก็เปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่ทำงานหรือเปลี่ยนแปลงโยกย้ายคอนโดหรือเปลี่ยนตัวคุณเองให้เป็นคนใหม่ที่พร้อมที่จะรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะเพราะว่าอะไรคะเพราะคุณเป็นนักต่อสู้อยู่แล้วไม่ว่าตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่ คุณเป็นนักต่อสู้คุณสู้ไปข้างหน้าคุณไม่เดินถอยหลังนะคะจำไว้นะคะ ถอยหลังมาตั้งหลักได้แต่ไม่ใช่ถอยหลังกลับไปสู่จุดเดิมเพราะจุดเดิมก็มีแต่สิ่งเดิมๆนะคะ การงานมีปัญหาแน่นอนนะคะขึ้น9ไม้เท้าคุณมองหางานใหม่บางคนมองหางานใหม่นะคะ งานใหม่จริงๆด้วยใครมองหางานใหม่คุณจะได้งานใหม่นะคะใครมองหางานใหม่จะได้งานใหม่แน่นอนนะคะได้งานที่ชอบด้วยนะคะเมื่อกี้ก็ออกมานะคะอันนี้นะคะคุณเป็นคนที่มีเซนส์ว่าเอ้ยคุณจะได้งานใหม่นะคุณก็ได้นี่คือเซนส์สัมผัสพิเศษสำหรับคุณเลยคุณแบบว่าเพราะว่าดวงตาที่3คุณเปิดแล้วไม่แน่นะคะเดือนพฤษภาต้นเดือนเลยคุณอาจจะมีข่าวดีในเรื่องการงานใครที่หวังงานใครที่อยากขยายสาขากำลังคุยธุรกิจอยู่นะคะคุณอาจจะได้แบบดีลกับเจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่ก็ได้นะคะ การอดออมนะคะ อันนี้นะคะหมายถึงว่าเมื่อคุณมั่งคั่งร่ำรวยแล้ว คุณต้องรู้จักบริหารจัดการทางด้านการเงิน เดบิตเครดิตรายได้รายจ่ายให้ดีนะคะ เดบิตเครดิตคืออะไร เกี่ยวกับบัญชีค่ะ หรือว่าจดใส่สมุด หรือว่าในโปรแกรม Excel อะไรได้หมดเลยนะคะ ทุกคนนะคะ คุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วนะคะ รู้จักแบ่งสรรปันส่วนอยู่แล้วนะคะ เราคิดว่านะคะ The Magician เพราะคุณเป็นคนที่เล่นแร่แปรธาตุ คุณเป็นคน มีความสมดุลในชีวิต เพราะประสบการณ์มันทำให้คุณได้เรียนรู้ว่าคุณจะบริหารจับจ่ายเงินยังไง จะมีสิ่งดีๆเข้ามา มีคนดีๆเข้ามามอบโอกาสใหม่ๆ สิ่งดีใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน ความรัก โอกาสที่ดีกำลังจะเข้ามาหาคุณแน่นอนค่ะ นะคะ มาต่อจ้า นะคะ แล้วไงต่อจ้า นะคะ อ่ะ นะคะ ไพ่เจ็ดดาบขึ้นมาอีกแล้วนะคะ ไพ่เจ็ดดาบขึ้นมาแสดงว่านะคะ บางทีอ่ะเราคือคุณอะไปสมัครงานคุณก็แบบว่าไม่อยากจะบอกที่ทำงานให้รอให้ได้ก่อนใช่ไหมคะ หรือบางคนนะคะทำธุรกิจบางอย่างก็ไม่อยากบอกนะคะ ครอบครัวว่า เอ้ย เราทำธุรกิจ ตอนนี้เราทำธุรกิจไม่ต้องบอกเขานะคะ ใช่ไหมคะ บางคนนะ เพราะบอกไปเขาก็ไม่ช่วยอะไรคุณ อย่าลืมนะคะ คนที่หวังดีกับคุณน่ะนะคะ เวลาเราจนตอกขึ้นมาหรืออะไร แต่คุณไม่ได้จนตอกนะคะ คุณแค่เหนื่อยกับงานที่ทำอยู่ และตอนนี้คุณก็หางานใหม่ แน่นอนคุณจะได้งานใหม่ชัวร์ อย่าคิดมากนะคะ ความคิดมากคิดเยอะ จะทำให้สิ่งไม่ดีเข้ามาในตัวคุณนะคะ จงทำจิตใจให้สบาย เงินทอง เดี๋ยวมันก็เข้ามา ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่ เราไม่สิ้นหวังหรอกค่ะนะคะ เมื่อกี้นี่ออกมาย้ำเตือนราชินีถือเหรียญ คุณมั่งคั่งร่ำรวยแน่นอนนะคะ คุณมั่งคั่งร่ำรวย คุณเป็น ถ้าเป็นผู้หญิงนะ คุณเป็นคนที่อนาคตนะ ไม่แน่อนาคตหรอก ใกล้ๆนี้แหละค่ะ คุณจะเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ แล้วคุณรู้จักเป็นคนใช้เงินเป็น นับจากนี้คุณจะใช้เงินเป็น ถ้าคุณเป็นผู้ชาย ให้คุณนะคะ แบ่งสรรปันส่วนแล้วก็ ทางที่ดีนะคะ เราว่าให้ภรรยาของคุณเก็บนะคะ จะดีกว่า นะคะ เพราะว่าดูแล้วนะคะ ผู้หญิงหรือว่าครอบครัวของคุณ ถ้าใครมีครอบครัวนะคะ การงาน สำเร็จแน่นอน ถ้าใครงานแบบว่ามีกำลังเหนื่อยก็จะแบบว่าสำเร็จแน่นอน 6 ไม้เท้า การงานก็จะสำเร็จจ้านะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องการงานนะ การงานสำเร็จแน่นอน เพราะอะไร เพราะคุณเป็นคนที่มีญาณสัมผัสพิเศษ ถ้าคุณตั้งมั่นอะไรแล้ว คุณทำสำเร็จแน่นอน นอกจากคุณจะทำแล้ว แล้วคุณรู้สึกว่าทำ1เดือนไปแล้ว คุณรู้สึกว่า มันไม่ดี คุณก็ถอยออกมา แต่เราบอกเลยว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คอยช่วยนำทางให้คุณเดินให้ถูกทางแน่นอนค่ะนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางคุณอยู่ บางทีคุณอาจจะเป๋ไปเป๋มาอะไรเงี้ยค่ะนะคะ ไม่ต้องห่วงนะ ขอโทษ 1 เหรียญ ปาฏิหาริย์ คุณจะมีโชค คุณจะมีโชคจริงๆ โอ้ย 1 เหรียญไม่ออกมานานแล้วนะ นะคะ คุณจะมีโชค คุณจะได้มีโชคนะคะ โชคไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถมีอะไรก็ตาม เป็นโชคลาภลอยนะคะ เป็นโชคลาภลอย แล้วนะคะ 6 นะคะ 6 ดาบหมายถึงว่าคุณได้เดินทาง หรือให้คุณเดินออกมาจากจุดที่มันแห้งแล้ง จากจุดที่มันไม่มีอะไรดี คุณลองมองย้อนกลับไปนะคะ ปัจจุบันคุณทำอะไรอยู่ คุณรู้สึกดีกับตัวเองไหม คุณรักตัวเองไหม แล้วก็ฐานะคุณเป็นยังไง ถ้ามันอยู่จุดเดิม แล้วไม่มีความสุข ก็เดินออกไปหาสิ่งใหม่ๆ ที่มันทำให้เรายิ้ม เราผ่องใส เราสดชื่น เรามีความสุข งานที่ทำก็มีความสุข ครอบครัวก็จะมีความสุขนะคะ เพราะงานใหม่ได้อยู่แน่นอน แล้วถ้าใครไม่ได้ทำงานใหม่ งานเก่าก็ได้ แต่ว่าสำเร็จแน่นอน 100% นะคะ มาค่ะนะคะ อันนี้นะคะ คุณแน่นอนนะคะ คุณจะเจอผู้ชายมาอุปถัมภ์นะคะ อาจจะเป็นนะคะ อาจไม่ใช่คู่รักนะคะ คุณจะเจอผู้ชายมาอุปถัมภ์คุณนะคะ มาช่วยเหลือคุณทางด้านการเงินก็ได้ ถ้าเป็นผู้หญิงที่รอเงินอยู่นะคะ จะเป็นโชคลาภลอยแห่งความสุข เพราะว่าชีวิตชะตาของคุณเปลี่ยนไปแล้วนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายดวงคุณได้เปลี่ยนไปแล้ว คนที่มีครอบครัวนะคะ แฟนคุณจะเป็นคนที่มีความหนักแน่น แล้วคุณจะมีลาภลอย การงานก็ประสบความสำเร็จ มีงานใหม่ๆเข้ามานะคะ ใครที่หวังงานใหม่นะคะ ก็จะมีงานใหม่เข้ามา แม่หมอหวังว่านะคะ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ นะคะ อย่าคิดมากขออย่างเดียว ขออย่าคิดมากแค่นั้นเองนะคะ ขออย่างเดียวเลย เพราะรู้แล้วรู้เลยว่าเป็นคนคิดมากคิดเยอะ เมื่อเราจิตตกแล้วเราก็จะฟุ้งซ่านอยู่กับตรงนั้นนะคะ อย่าฟุ้งซ่านนะ การงานสำเร็จแน่นอนค่ะนะคะ มาค่ะ ต่อนะคะ เดี๋ยวจะให้ไพ่อีกกองนะคะ มาเพิ่มอีกนะคะ ว่าท่านอยากจะบอกอะไร เพราะเราโชว์2กองแล้ว ท่านก็อยากโชว์เหมือนกันนะคะ วันนี้เอาจุกๆเลยเนาะ เป็นวันหยุดใช่ไหมนะคะ ท่านขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายของคนที่เข้ามาดูนะคะ โปรดชี้แนะแนวทางให้ด้วยว่าที่เขาเดินมาถูกต้องหรือไม่แม่หมอยังสับไพ่ไม่เก่งนะคะ หนึ่งเหรียญออกมาซ้ำกันนะทุกคน คุณเป็นคนชอบหาเงินตั้งแต่เด็กแต่เล็กแล้ว คุณเป็นคนชอบหาเงินตั้งแต่เด็กแต่เล็กแล้วนะคะ อุปสรรคคุณไม่หวั่นนะคะ แม้จะมีเรื่องไม่สบายใจเพราะนะคะ Ace of Pentacles Page of Pentacles Page of Swords นะคะ จะมีเรื่องราวทำให้คุณแบบไม่สบายใจไม่ใช่หนักนะคะ แต่จะเป็นเด็กมาสร้างความวุ่นวาย งานออกใหม่แล้วนะคะ แสดงว่ามีปัญหาเรื่องงานแน่เลยอะ คนที่เข้ามาดูเนี่ย ใช่ไหมคะ คุณมีปัญหาเรื่องงานแน่นอน คุณเหนื่อยกับงาน ท้อแท้ไปทำงานก็ไปแค่นั้นแหละ ไปเพื่อให้ได้เงินเดือน แต่ไม่มีความสุขเลยใช่หรือไม่คะนะคะ ออกมาแล้วจริงๆ นี่ก็ออกซ้ำอ่ะ ไพ่ออกมาซ้ำเลยนะทุกคน 4ถ้วยนะคะ สิ่งที่คุณหวังคุณจะไม่ได้ตามหวังนะคะ The World สิ่งใหม่ๆกำลังเกิดขึ้น อย่าท้อนะคะ รู้ไหมว่าตอนเราท้อๆอ่ะ เราทำยังไงรู้ไหมคะ หนึ่งดาบ คุณชนะแน่นอนเรื่องการงาน ชนะแบบใสสะอาด แต่มันจะหนักหน่อยในการชนะครั้งนี้นะคะ มันจะหนักหน่อย เพราะคุณลังเลอย่าลังเลนะคะ หนึ่งดาบออกมาแบบชัยชนะ แต่คุณก็ยังมีความลังเลไม่กล้าเสี่ยง ตราบใดที่ไม่กล้าเสี่ยงไม่กล้าทำอะไร อย่าลืมว่าความกลัวกับความกล้ามันอยู่แค่คุณก้าวออกมา ไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้ จงบอกว่าคุณเป็นคนเก่งนะคะ ไม่มีอะไรที่จะทำคุณได้ แบบว่าคนแบบมองไม่คุณไม่ดี มันจะไปรอดหรออย่างนั้นอย่างนี้นะคะ อันนี้แม่หมอเคยเจอมาแล้วนะคะ และแม่หมอก็พิสูจน์ให้เขาได้เห็นว่า เวลาเราเจ็บอะเราก็เจ็บแค่คนเดียวเรารู้อยู่คนเดียวใช่ไหมคะแต่เวลาเรามีความสุขเรามีอะไรทุกอย่างทุกคนจะเข้ามาหาเราเยอะแยะมากมายรู้จักเราแต่พอเวลาเรา ไม่มีใครเลยอะ ก็คือตัวเรานี่แหละค่ะปลอบใจตัวเราเอง งานใหม่แน่นอน คนที่เป็นเจ้าของคลิปนี้กำลังคิดหนักกับเรื่องหางานคุณจะได้ทำงานใหม่เป็นงานที่ดีเป็นงานต่างชาติก็ได้นะคะ คุณได้ชัวร์ ไพ่ออกมาย้ำเตือนเลยค่ะว่าคุณได้งานใหม่ชัวร์แล้วงานต่างประเทศด้วยหรือว่าได้ทำงานกับคนต่างชาติด้วยนะคะ The Hermit ทุกคนไพ่ออกมาซ้ำกันเยอะมากเนี่ยเป็นการยืนยันเลยนะคะคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยผลักดันนำทางอยู่นะคะ ก่อนออกจากงานหรืออะไรก็นะคะเตรียมทุกอย่างให้พร้อมนะทุกคนนะคะ ชัยชนะถ้าคนไม่ได้ออกจากงานนะคะ สิ่งใหม่ๆนะคะคุณเอามันรีโนเวทตอนนี้คุณอาจจะเหนื่อยกับการทำงานก็จริงถ้าเป็นเจ้าของบริษัทคุณเลือกงานไม่ได้แน่นอนแต่จะมีโปรเจกต์ใหม่ๆมาให้คุณแล้วโปรเจกต์นั้นเป็นสิ่งที่คุณไม่คิดว่าคุณจะทำได้ด้วยซ้ำจะทำได้แบบราวปาฏิหาริย์และทำสำเร็จและมีขยายการ นะคะขยายสาขาเพิ่มด้วยถ้าคนเป็นเจ้าของบริษัทนะคะ ต่อเลยค่ะนะคะ The Magician ออกมาย้ำเตือนค่ะว่าคุณทำได้เพราะคุณทำได้ทำงานได้หลายๆอย่างพร้อมกันด้วยซ้ำไปคุณไม่ต้องกลัวคุณเป็นคนเก่งเพราะที่ผ่านมาคุณเจอหนักหนามาแล้ว นี่คือที่ผ่านมามันจบไปแล้วนะคะอย่าไปคิดถึงอดีต คุณผ่านณจุดนั้นได้คุณยังมีลมหายใจมีข้าวกินมีให้คนแบบว่ามีเสื้อผ้าสวยๆใส่มีอินเทอร์เน็ตไว้ใช้ไว้ดู คลิปแม่หมอหรือคลิปอื่นๆนะคะคุณยังมีหลายๆอย่างที่คอยอบอุ้มคุณตอนนี้มันได้เปลี่ยนไปแล้วนะคะอย่าเศร้าใจอีกเลยทำจิตใจให้ดีๆนะคะแล้วสิ่งดีๆจะกลับมานะคะเนี่ยงานใหม่หรือกิจการใหม่นะคะ สิ่งใหม่ๆกำลังเริ่มขึ้นแล้วคนที่หวังงานนะคะ แถมมาพร้อมกับหุ้นส่วนถ้าไม่ใช่คนรักจะเป็นหุ้นส่วนที่ดีเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะโดยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางคุณมีเซนส์สัมผัสพิเศษแน่นอนว่าหุ้นส่วนของคุณถ้าเป็นเรื่องงานนะคะหุ้นส่วนของคุณคนนี้เพราะคุณที่ผ่านมาคุณเจอคนทั้งไม่ดีคนที่หน้าไหว้หลังหลอกคุณดีกับเขาแต่เขาไม่ได้ดีกับคุณเขาเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์นับจากนี้คุณจะเจอคนที่ดีกับคุณเป็นหุ้นส่วนที่ดีด้วยค่ะ มันจบแล้ว The Devil นะคะ คนที่ไม่ดีจะออกจากไปจากคุณนะคะ คนที่ไม่ดี The Devil นะคะกำลังจะออกไปจากคุณนะคะ จงภูมิใจนะคะว่าอุปสรรคและปัญหามันทำให้เรารู้ว่าคนไหนหวังดี คนไหนมาเพื่อหลอกเรานะคะจำไว้เลยนะ เนี่ยนะคะ คุณจะได้มิตรใหม่ที่ดีมากๆนะคะ ในด้านการงาน คุณจะเจอมิตรใหม่ที่ไม่ใช่มิตรเก่านะคะ คุณจะเจอหุ้นส่วนใหม่ๆ ที่ไม่หลอกลวงคุณ ที่พร้อมที่จะแบบ เดินทางไปกับคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ นี่การงานล้วนๆเลย คนที่เข้ามาเนี่ยกำลังเครียดเรื่องงานแน่เลยอะ ความขาดแคลนนะคะ แล้วก็มีปัญหาที่คุณไม่กล้าบอกใครคือ ความขาดแคลนใช่ไหมคะ คุณไม่ต้องห่วง เพราะมันได้จบไปแล้วนะคะ ใช่ไหมคะ ขอตีขาดแคลนกับเดวิลหน่อยค่ะนะคะ ขออนุญาต นะคะ คุณกังวลเรื่องการไม่มีเงิน แต่คุณสามารถนะคะ หมุนเวียน เขาเรียกว่าคุณสามารถ บริหารด้านจัดการด้านรายรับรายจ่ายได้แน่นอน ตอนนี้คุณอาจจะมีตังค์แค่100เดียว เชื่อเหอะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะทำให้คุณปิ๊งแวบ ขึ้นมาว่าสมมุติว่าคุณมีเงินแค่20 บาท ไม่มีข้าวจะกิน สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำทางคุณ คุณไม่มีหนทางจะ ไปขอใคร จะไปยืมใคร แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวคุณนั่นแหละ จะปิ๊งแวบทำให้คุณรู้ว่าเงินมันจะมาจากไหนนะคะ บอกเลย อันนี้แม่หมอเจอกับตัวเลยนะคะ ความสุขการเฉลิมฉลอง นะคะ ที่ผ่านมาหรือที่ผ่านมานะคะ คุณไม่ต้องห่วง คุณเคยเจออุปสรรคแบบนี้แล้ว คุณเตรียมตัวรับความสุข หุ้นส่วนที่ดี ความรักที่ดี การขาดแคลนจะหายไป การบริหารจัดการการเงินคุณเก่งอยู่แล้ว สิ่งไม่ดีจะหายไป เพราะมันขึ้น The World นะคะ The World ก็คล้ายๆ The Sun นะคะ ไม่ต้องห่วงนะ บอกแล้วว่าพระสังฆราชสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุณตลอดนะคะ แค่คุณมองไม่เห็นท่านแค่นั้นเอง บางทีคุณเศร้าๆมานะคะ คุณจะปิ๊งแวบนะคะ คุณจะเศร้าไม่นาน เราบอกเลยนะคะ เราบอกเลยว่าคุณจะเศร้าไม่นาน เพราะคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้ว ท่านบอกว่าเธอเป็นคนเก่งไม่ว่าเธอจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เธอเป็นคนเก่งมากที่เธอเดินทางมาได้ขนาดมากมายขนาดนี้ ท่านบอกเห็นไหม คุณเป็นคนสู้ สู้ไม่ถอยด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่ากังวลไปเลยนะคะ เรื่องการงานคุณเตรียมตัวเฉลิมฉลอง คุณมีทั้ง The Hermit และ The Chariot นะคะ นับจากนี้ที่คุณเข้ามาดูแม่หมอ งานใหม่นะคะ งานใหม่คุณอาจจะเป็นธุรกิจใหม่ก็ได้นะคะ งานใหม่ประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ เนี่ยค่ะนะคะ อาจจะเป็นธุรกิจใหม่ๆของคุณก็ได้นะคะ แล้วขึ้น The World นะคะ ไพ่กองนี้ไม่มีอะไรที่จะเสียแน่นอนนะคะ เนี่ยคุณมี The Hermit แล้วก็ The Hierophant ก็คือไพ่พระสังฆราชคอยคุ้มครองคนอยู่ ไม่ว่าจะเป็นบิดามารดาพ่อแม่คุณในอดีตชาติหรือนะคะภพภูมิที่คุณเคยอุทิศให้เขา เวลาคุณไม่มีจริงๆ สิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณ คนดีๆจะเข้ามาหาคุณแน่นอนนะคะ เราบอกเลยนะคะ เพราะว่าเราเคยเจอเหตุการณ์พวกนั้นมาหมดแล้ว ผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงมาก มากถึงมากที่สุด เป็นคุณหนูเป็นอะไรทุกอย่างมาหมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราถึงกล้าบอกทุกคนได้ เพราะเราเจอทุกอย่างมา เจอ ก็เลยสามารถบอกทุกคนได้ และเวลาที่เราทุกข์มากๆนะคะ ก็มาฟังคลิปแม่หมอได้นะคะ เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวแม่หมอจะอัดคลิปนะคะ การปลดล็อกชีวิตให้นะคะ วันนี้นะคะก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ถ้าเป็นสิ่งดีๆ ก็ขอให้ทุกคนน้อมรับแต่สิ่งดีๆ เลือกทำแต่สิ่งดีๆนะคะ แม่หมออยากจะบอกว่าแม่หมอรักทุกคนนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนมีความสุขและสุขภาพแข็งแรงแบบเป็นคนดีของสังคมนะคะ ก็แค่นั้นนะคะ แม่หมออยากจะปลดล็อกทุกคนช่วยเหลือทุกคนจริงๆนะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะ พรุ่งนี้เจอกันนะคะ บ๊ายบาย อาจจะเจอกันสายนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้แม่หมออาจจะมาช่วงเย็นนะคะ เพราะว่าแม่หมอไปเป็นวิทยากรนะคะ มอเอกชนแห่งหนึ่งนะคะ ก็อาจจะมาเจอกันบ่ายๆก็ได้นะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย รักทุกคนนะคะ อย่าลืมไหว้พระสวดมนต์นะคะ อุทิศให้กับเทวดานะคะ แล้วก็ตัวเองด้วยนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ